อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะแนะนำร้านโจ๊กหมูกรอบข้าวต้มแห้ง ภาษาอังกฤษเขาบอกว่า Daily Belly Pork เขาอยู่ชั้น1 Paradise Park มีสาขาเดียวเท่านั้น มาคุยกับเจ้าของร้านและเจ้าของสูตร คุณกมลวรรณประพันธ์สันติโอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่นชมมากเลยนะ โอ้เล่าจุดเด่นพิเศษอันดับแรกของหมูกรอบเราก่อน
ค่ะ ด้วยความที่เราเป็นคนที่ชอบทานอาหารหลากหลายมาเยอะ ก็เลยผสมผสานการปรุงหมักหมู ด้วยเกลือชมพูฮิมาลายันเท่านั้นแล้วก็พริกไทยดำ
อ๋อมิน่ามันได้รสชาติเลย หลังจากนั้นมาผ่านการซูวี
ประมาณ 4 หรือ 5 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย แช่อยู่ในช่องฟรีซใช้เวลาอีกประมาณ 4 วัน เพื่อที่จะทำการอบต่อกลายมาเป็นหมูกรอบสูตรพิเศษของทางร้านเรา
โอ้ หมูกรอบของเขามีทั้งหมด3เมนูด้วยกัน
หลักๆเลยคือหมูกรอบน้ำผึ้งแล้วก็
หลักๆ
signature จะเป็นหมูกรอบ top ชีสค่ะ แล้วก็หมูกรอบ top ด้วยซอสดังโงะน้ำจิ้ม 3 ตัวนี้ ซึ่งจะเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว เป็นสูตรพิเศษ น้ำจิ้มที่ 2 ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรดั้งเดิมของไทย น้ำจิ้มที่ 3 ลักษณะอาจจะดูไม่แตกต่างจากซอสดำ
แต่ต้องลองมาชิม
ใช่ค่ะ
เป็นสูตรพิเศษจริงๆอันนี้ต้องกินเลยนะคะว่ามันอร่อยจริงๆ
สิ่งที่ดีที่สุดของร้านจะเป็นตัวน้ำสต๊อกที่เราได้ตอนซูวี เจ้าน้ำสต๊อกเข้มข้นตรงนี้สามารถใช้เป็น base ของส่วนผสมในอาหารได้ทุกจานเลย มาที่ตัวโจ๊กจักรพรรดินะคะที่ร้านจะใช้ข้าวหอมมะลิ
ค่ะ
100% ในการประกอบอาหารทุกเมนู
ค่ะ
เราจึงใช้วิธีการหุงด้วยหม้อแรงดัน จะนุ่มมากๆ เหมือนข้าวที่ถูกต้มนานๆ แต่ว่าเม็ดจะยังสวย
Texture ยังอยู่
เราจะใช้น้ำสต๊อกผสมลงไปด้วย
มิหน้ามาเลยได้รสชาติเลย คุณจะสั่งเป็นโจ๊กกุ้งก็ได้โจ๊กเห็ดหอมหรือจะโจ๊กหมูกรอบจะโจ๊กหมูก้อนมีหมดต่อไปข้าวต้มแห้งละจ๊ะ
ใช้วิธีการหุงด้วยหม้อแรงดันเหมือนกันกับตัวโจ๊กเลย
ประกอบด้วย
จะเป็นหมูสันนอกซึ่งเราคัด
นุ่มมา
แล้วก็หมักเอง 2 เลยหมูก้อนสูตรไขมันต่ำ 3 ค่ะจะเป็นหมูกรอบค่ะ
กรอบ
top ไข่แดงซอสโชยุค่ะ
และแถมมีน้ำซุปจากตัวซูวีหมูนั่นเอง มาถั่วแขกกันหน่อยสิ
จะใช้แต่ถั่วแขกที่เป็นถั่วอ่อนเท่านั้น หมูสับไขมันต่ำอีก แล้วก็ตัวเต้าซี่เองก็คัดคุณภาพพรีเมียม
ค่ะ หรีดแนะนำว่าคุณต้องสั่งซุปเยื่อไผ่ด้วย
ของทางร้านก็จะน้ำซุปเราเนี่ยมาจากเครื่องซูวีอีกแล้วใช่ค่ะ
มาจากซูวี จ้า เราก็มีตัวเห็ดหอม
เห็ดหอมค่ะ ตัวเยื่อไผ่ซึ่งเรานำเข้าจากประเทศจีนนะคะ
ค่ะ เกากี้นี่แบบ
เกากี้จะให้เครื่องที่ค่อนข้างแน่นมากๆนะคะใช
แน่นมากคือจัดเต็มมากเลย
่
แล้วก็หมูตุ๋นด้วย
ใช่ค่ะ
หรีดต้องขอแนะนำร้านโจ๊กหมูกรอบข้าวต้มแห้ง Daily Belly Pork มีสาขาเดียวนะ ต้องมา Paradise Park ชั้นหนึ่งเป็นอร่อยเลิศ
เชิญมาได้ที่ร้านโจ๊กหมูกรอบข้าวต้มแห้ง ตั้งอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ร้านอยู่ภายในห้างสรรพสินค้าพาราไดซ์พาร์คโซนฟู้ดคอร์ทชั้นหนึ่ง และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านโจ๊กหมูกรอบข้าวต้มแห้ง คือเมนูนี้เลยครับ
ติดตามข้อมูลดีๆได้เลยนะคะ ผ่านช่องทางที่หรีดจะขึ้นให้บนหน้าจอ วันนี้ลาไปก่อน ขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมสวัสดีค่ะ